บายดีพี่น้องมื้อนี้อุ้ยอาหารเช้าพี่น้อง
ครับสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบักดูผู้
ปิ้งปลาตำแจ่ว มื้อนี้
อมยังจุลูอยู่อีหลาน่ะ
เปิ้น มื้อนี้แม่ยายเงิงมากินข้าวนำเลยพี่น้องบ่ได้ไป
อืม
คนงานแม่ยายเขียวมาแล้ว
บ่ได้ไป อืม บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย คนงามแม่ใหญ่เคี้ยวมาแต่เกี่ยวข้าวแล้ว
แซ่บอยู่แจ่ว
จับปลาแดกอยู่บ่
อืมใส่น้อยหนึ่ง
หึ
ลงไปแล้ว
ปั๊บ มันซื่อๆอยู่
หวาย
อืม บ่จางบ่เข้มบ่พี่จังซื่อๆอยู่
สั่งหวาแท้
จ้ะ กินปลานี่ อืมต่างหลายเลยค่ะ คือใจน้อยแต่ปลาแดกนะ
ไม่เด้
อืม ห้ามใจมากรอบกับปลาแดกกับใช้ลาดเติบ มันจะแซ่บแต่กัน
เดี๋ยวไปแดกก่อน ผ่านอ้อย่อละ
ตักใส่ถ้วยแล้วขย้อนก็นะฮะ
มันผ่านออยแล้ว
อ๋อ บ่คือบ่ระวังให้เขาคนน่ะ
ฮะ
บอกว่ามันเห็นดอกมาวะ
อืมมาแล้วหลวงไปผลดอก มาบ่มานะเพื่อน
รอบเที่ยง
เนาะเดี๋ยวเรามากินข้าวฮะ
รอบเที่ยงแล้วมาอะไรเนี่ย
อืม ก็จะรอบเที่ยง ใครบอกว่าเนี่ย แม่จะเลี้ยงงัวกะ ปลูกกระปลูกแหละพอแห้งไม่กระหดเฉย
โอ้มักสลีพอวิทย์ได้มักสลีพอ โอ้ยป้อนพ่อใหญ่มึงดูผู้
ๆฮะ
อยากกระจุดชุดมือชุดตีน
อืม
เอาว่าแล้วไงว่าลูกกู
เนี่ย
พับมัน
อืม
ทำนี่
เอาหัวใจเหรอ
เอาไปตับกับพ่อ
แม่ จำมึงดูมัน
อ่าเบิ่งเรื่อง เม้งมาว่า ร้านสร้าง สร้าง เรื่องสร้าง
A B C D มันก็ยังอ่านเป็นแหละ
กูมันจะห้องมันกี่กี่บ่ได้ยินบ่ใครพักดูแกะเอ๊ะ มันได้ได้ยินไว้ฮะ ใครวะ
ปากตายบอกก็แจ๋วคือ
บ้าแม่นัวคือกันแม่
คือจืดๆนะ
บ่ได้ว่าหรือว่าเนี่ยนะ
บอ
อืม นี่ละ
จำลายจังถือกิน
เอาอะไรปิ้งม่ามบ่น่ะ
อืม
แล้วยังเอามาปิ้งเบิดละม่าม
พี่ไม่เจ้านะ ไอ้กินอ่ะยังเป็นช่องกรอบ
อืม ก็
ตอนหนึ่งไว้กินเพชรตอนหนึ่ง
มันกินดีดอกเพื่ออะไร
เรื่องของเรื่อง เขากินข้าวแล้วก็เอามา
ที่ทำยัง
ไปบ่แดกกับปู
ฮะ
เขาจีปิ้งกับปูก็ว่า
เอาข่าวลายอยู่
โบราณอะไร อ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ยเขาโดนพอ อ๋อขนมไม่ทิมเลย โอ้ย
พี่น้องเกาะกันเลย ถ่ายไปทำมาตัวได้ นั่งกันมาไว้เสียตัวแห้งเลย
นะ เอาบ่เอาไปชื่อเอามาขัวแม่ไง
ได้แล้ว
ขัวป้าแม่ให้ช่วยบ่
สุภาษาซะเนาะเสือก้างมาฆ่าข้อบ่อนเจ็บ
อืมบ่บายจบเจือ กิน
อย่ามาแทงหนูหน้ามันแตก
น้ำมันก็เปิดเนี่ย
น้องมันแตก
กินแล้ว มา มาลงว่ะ เปิดมันก็จบ
ว้ากูฆ่ากูไปจากกันแล้ว
นี่นะ
จบ
ยิงคนที่ส่งมัน
อีหยังจบ
ไปเบิด
หรือเป็นเพชรแขก
จมเอาไปไปซอง
อย่ากินเด้อ ลองกินเอาไว้ก่อนกิน ลองกินดอก ที่เป็นไร อืม มีสะลำบากอื่นเลย
มันกินข้าวบ่
กินกับอะไรเนี่ย
มันก่อนขาน้ำมันก็กิน
อืม มันไปง่ายว่าเดี๋ยวเขาเขาเพ่กันละ
ต้มมาแล้วเพื่อเรากินข้าวอิ่ม
อืม
เก้าโมงรวมมากับแปดโมงกว่าหน่อยๆอย่าง
อืมสิบโมงคุณช่วย
โห
มาแต่เก้ามาแล้วไปเล่ากัน
เจ้ามาข่อยบ่มาเนาะ
อืมสิบโมงสิบเอ็ดโมง เลิกร่วมแล้วก็โพด เมื่อหญ้ายัวหญ้าแล้วก็เลิก เอาออกมันดีหูจักคอบาดคอแพ้หยำมันแหลกๆไปกับมันสิร่วมงาน
เป็นหนังเมากันจะสู้อาจจะบ้า
อืม
ผันห่อนอีกได้หมดเลย
เรื่องหม้อนี่แหละก็เลยโง่เลยดีใจแล้วโง่
จ้างเบิ้งเพิ่นส่งมือลอยกระทงมือนี้แหละ คันมันมาฮอดกะ
เอาไปเยอะเลยมันสามห่อ
เรื่องแล้วกระทงบ่
อืม
รถโทษเลย
คือเอาแบบเก่าเริ่มมันจะออก
ฮะ
จอยไปถือแพ็ค
มีจะช่องหาที่บาทนะ โอ้โห
ห้าไหนโค้งก่อนเด้ ไปอึดเนี่ย รับทราบอยู่
อืม แล้วไอ้ชนะ จงแล้วไอ้บ่
จับดิลืม ไปเศร้าบ่ อืมมาแรงลอยกระทง
อืม
บ้านห้าร้อยอยู่บ่ บ่พ่อ
ฮะ ร้อยแล้วแรกมันเข้าประกาศเนี่ย
บ้านฮะ เห็ดกระทงก่อน
อืม
อืม
คือบ่ได้ยินเสียงปากเลิกเบาบ้านทางไหนกะ
เขาเปิดเปิดแต่ตู้เนาะไอ้ห้องอ่ะ
แรงไปลอยกระทงกับพี่น้อง
เออทุ่งมันโดนแห่อีกว่ะ
หมูต้นมะ
แต่เก่า แต่เก่า ตาชุ่มยิบขายเนาะ อันนี้มันมีผู้เฮ็ดขายหรอก
เฮ็ดเองเหรอวะ
อืมแล้วเองมันสิไปใช้มัน
เอาฟองน้ำเห็ดไปแล้ว
อืม อืมห้องน้ำสิอึดบ่พูดซ่อนเฮือนแซง
ว่า
ตัวมันน้อยอันนี้ยังว่ากินตู้เย็น โอ้ ชอบมึง จะเห็นน้ำ
เฮ้ย ฮะ
อืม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  นะนะนะ
มันก็บริสุทธิ์ลวดดอก มันก็บริมาหูถึกแล้วมันก็
น่าน่าน่าก็ยัง
จะออฟแล้วเลย จะกินกาแฟอยู่ไหม
อืม เผื่อบุ้มชักยาให้ช่องเข็ม
จะกินกาแฟ
มันเป็นเล่นอืมอ๋อตื่นมามันคืออยากเขานะ เออช่องเอือนหลังประกัน ชื่อสมผักเขียนกิน
บ่ได้เข้าเส้นบ่
อืมเข้าไปเขาเช่น
อ่า ตัวบ่เข้าเส้นมันแห้งกว่าไม่แห้งกว่า โอ้ยทำให้ร่วงมันตัวบ่เข้าเส้นมันแห้งกว่านะ
มีจะมีหลอดใหญ่อะนั่นรูปจะอึดบ่ เคยมึงชิบแปดพัน
วืดวืดก็ได้ผู้สิซักกับเพ่นกับบุลูก บัดยามลูกบ่จักไปทางใด
อืม
ลูกค้าหากับบ่พอ
อืม
เก้าโมงเหรอ
ผู้สิซักกัน บ่อยู่เป็นปกติ มันลูกมากผมกูไม่เวียช่วยเดี๋ยวไปก่อนป่ะ
เขามีหาเงินฮะ
พอกันคลิปหนาครับพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง